สวัสดีครับ นี่นายป่วนศรีคำ ได้ซ่อมรถยนต์ อยู่ตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์กู้เงินมาครั้งแรก มาซื้อเครื่องมือเพิ่มเติม ซ่อมรถ การเกษตร และรถยนต์ แล้วก็ครั้งที่สองก็มาปรับปรุงร้าน ที่ว่าให้มันสมบูรณ์ครั้งที่สามครั้ง กู้เงินมาซื้อเครื่องมือเพิ่มเติมที่อุปกรณ์ที่ว่ามันชำรุดแล้วก็ ครั้งที่สี่กำลังทำเรื่องกู้ ซื้อไอ้ปั๊มลมเครื่องมือเพิ่มเติม ก็ได้กู้เงินมาจากที่ สังคมมาแล้วนี่มาได้มาใช้จ่ายมาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแล้วมันดีขึ้น เราจะได้ทำมาหากิน ที่สะดวก แล้วก็ที่ว่าที่กู้เงินมาน่ะ มันดีแก่ของคนพิการ